สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับคลิปนี้นะครับพบกันกับแนวทางฮานอยโค้งสุดท้ายวันที่ 23 มีนาคม 2568 นะครับ ก็อาจจะมีเสียงน้องสุนัขเนาะต้องขออภัยด้วยนะครับ สำหรับแนวทางของเรานะครับพี่ๆแนวทางของเราก็เมื่อวานนี้หลุดเนาะอย่างที่ผมแจ้งว่าแนวทางนั้นมาแค่ สายรูดรอบเดียวก็คือในรอบ VIP เนาะนะครับมาแค่รอบ VIP นะครับมาเบิ้ล55นะครับ แต่ก็เกือบแตก3ตัวเนาะ3ตัวให้549เขาออก955นะครับ ส่วนแนวทางของวันนี้นะครับพี่ๆชื่นชอบนะครับแนวทางในรอบไหนก็ขอให้โชคดีนะครับให้ไปที่เลข0เลข1เลข4นะครับ เลข9เลข2นะครับผม เลข9เลข2ปิดท้ายด้วยเลข7นะครับ สายวิ่งรูดวันนี้นะครับพี่ๆ วิ่งรูดวันนี้ ผมให้วิ่งไปที่เลข4นะครับ รูดที่เลข0นะครับผม01 02 07 09 41 42 47 49นะครับ3ตัวผมให้ไปที่407 041นะครับ407แล้วก็041 3ตัวนะครับพี่ๆ ตัวเน้นของเราก็จะเป็นที่41 49 07 02นะครับ เลขเด่นตารางก็จะเป็นที่เลข4กับเลข0นะครับผมเนาะ สำหรับแนวทางนะครับฮานอยโค้งสุดท้ายนะครับพี่ๆก็จะประมาณนี้นะครับผม ส่วนท่านใดที่รอติดตามนะครับแนวทางลาวพัฒนานะครับเดี๋ยวใน น่าจะเป็นช่วงเย็นๆนะครับเดี๋ยวผมลงให้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวผม จะทำแนวทางในรอบลาวสามัคคีแล้วก็ ในรอบดึกๆก็จะเป็นลาวกาชาดเนาะแล้วก็ดาวโจนส์นะครับเดี๋ยวจะรีบลงให้ เร็วที่สุดนะครับวันนี้เพราะว่าวันนี้เป็นวันหยุดเนาะก็มีเวลานะครับพี่ๆเดี๋ยวจะลงให้เร็วไวนะครับคลิปนี้นะครับขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมแนวทางนะครับขอให้โชคดีนะครับสวัสดีครับ